หมดปอดไง หมดปอดเลย นะอยากซื้อปอดเพิ่มสัก2ปอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ค่าปอดแล้ว ได้ค่าปอดแล้วเดี๋ยวไปตลาดสดเลยวันนี้ซื้อเลย อะไร โอ้ย หลายคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แม่เขาบอกว่า ไรอัน เดี๋ยวแม่ไปผายปอดให้เอาไหม ตายแล้ว หนูไม่กล้าล่วงล้ำวัตถุมงคลหรอกครับ ขอบคุณครับ อะไรที่มันสูงส่งอยู่แล้วหนูไม่กล้าเอื้อม นะฮะ อุ้ยขอบคุณป้าหม่อมด้วยครับ นี่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้าหม่อมด้วยนะครับ คิดถึงที่สุดเลยคนนี้ เดินไปส่งที่ดีกว่าเดินไปส่งที่ด้วยนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนั่งฮะอย่าเพิ่งนั่งนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สบายใจเราวันนี้ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับผมเสียงปรบมือหน่อยครับ เซลฟี่กันสักนิดหนึ่งเนาะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ขออนุญาต
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเชิญ
โอ้
ตากล้องนะคะ
แม่จ๋า นิดหนึ่งนะ
เนืองแน่นมากๆเลยทีเดียวแล้วก็อบอุ่นมากๆด้วยในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับแม่
ค่ะ
ไหน อาจารย์เป็นหนึ่งมา มานี่เลยมานี่ข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลยคิดถึงนี่ขอกอดทีหนึ่งเร็ว มาไม่มีตังก็ไม่เป็นไรตามตุ้มหูไปจำนำ
โอ้โห ก็ได้นะ อืม
อาจารย์มาข้างหน้าเลย โบไปรับอาจารย์สิโบ อาจารย์มาข้างหน้านี่มาข้างหน้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาโชว์ตัวด้วยเร็วสวยขนาดเนี้ยโอ้ยนางฟ้าลงมาจุติ อาจารย์มาข้างหน้าเลยอาจารย์ขอบคุณครับแม่
อาจารย์มีของมาฝากด้วยค่ะ
ทุกคนจ๋าอาจารย์เป็นหนึ่งมานะครับเสียงปรบมือหน่อยครับ เอาอย่างมัดผมมาให้หนูเหรอ เดี๋ยวนะหนูขอให้อาจารย์เป็นหนึ่งมาตรงนี้โชว์ตัวโชว์ตัว อาจารย์มาเร็ว มา ขอบคุณครับใช้มาแล้วเหรอยังมัดผมอาจารย์นะ
อืม
คิดถึงเนี่ย รู้ไหมว่าคอนเสิร์ตหนูอาจารย์เขาว่าซื้อเลขไปให้หนูมันเกือบ10 ใบเลยนะ ไม่ถูกสักใบเลย นะ ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ อาจารย์วันร่ำรวยทุกคนนะ แม่จ๋ามาเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม มา นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าโอ้ช่อดอกไม้มาเลยเนาะ นี่ จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ เหลืออีกกี่ท่านนะฮะที่จะให้มาลัย
800
ขอบคุณครับ อะไรนะ
800ท่าน
800ท่านทำไมพูดเบาล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ
ค่ะ
ใช่ครับไม่ได้
อืม พี่นับได้อยู่ตอนนี้นะคะ
นับได้800เลยเหรอขอบคุณครับได้ตีเลขสวยจะไปแทง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วแม่จ๋าขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะใช่ไหม ขอบคุณครับลูกชายมา เอาไว้กอดไหล่กอดไหล่พี่เลย ดีมากเราเพื่อนกัน
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา ติ๊กได้จ้ะมา
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณไรอันกัดบัณฑิตนะคะ
ครับ
บรรยากาศอบอุ่นมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็
ก็
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการจับแจกรางวัลกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ขอบคุณ
อดใจรอกันสักครู่เดียวนะครับเราจะมีรอบของ
ค่ะ
สุดท้ายนะสุดท้ายนะ
ทุกท่านนะครับ
อีกคนหนึ่งจ้าคุณแม่เสื้อเหลืองอีกคนหนึ่งเนาะ
ซึ่งก็จะเป็น gift voucher มูลค่า 1,000 บาทจากกรมการพัฒนาชุมชนครับ สามารถใช้เป็น cashback ในการซื้อสินค้าภายในงานเพิ่มเติมได้อีกนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นรับในวันสุดท้ายก็คือทองคำ
โอเคครับ
นะครับขออนุญาตเป็นช็อตเซลฟี่จากด้านบนเวที
ค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ครับ
ครับเราจะได้เก็บภาพบรรยากาศ
ล่วงตามทางแล้วเดี๋ยวทีมงานเก็บให้ด้วยนะคะ
อ่า
ถ้าทีมงานไม่เก็บมีเสร็จดิฉันนะคะ
นั่นน่ะสิตาไวซะด้วย
ใช้มือก็ไวด้วยค่ะ
ครับ
คุณซีเกมฝั่งนู้นดีไหมคะ
ขออนุญาตเซลฟี่ซะหน่อยนะครับมา
ขออนุญาตเซลฟี่นะคะทุกท่านค่ะเก็บภาพมุมกว้างนะคะทุกท่าน ขออนุญาตนะคะเราสองคนขอร่วมเฟรมด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ
เชิญนะฮะเชิญเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณไรอันนะคะวันนี้มาสร้างความสุขสนุกสนานกันนะคะก็อยากให้บอก
ขอบคุณครับ
ถึงคุณแม่ทุกๆท่านหน่อยเนื่องจากว่าวันนี้เรามาเดือนสิงหาคม
ใช่เพิ่งผ่านวันแม่มาด้วยเนาะ
ใช
ใช่ครับขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับและสำคัญคือรักหนูไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
่ อุ้ย แหมเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณไรอันกาจบัณฑิตนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หอมแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแหม
โอ้โห
ชอบประโยคสุดท้ายนี่แหละ
รักมาก
นะ
รักหนูไปนานๆ
อืม
นะฮะโอ้โหจะไม่ให้รักได้ยังไงนะครับน่ารักขนาดนี้นะครับแล้วก็มามอบความสุขออกเสียงเพราะขนาดนี้ให้เราได้เจอกันทุกๆครั้งแล้วก็อบอุ่นใจแล้วก็มีรอยยิ้มมีความสุขกลับบ้านกันทุกครั้งเลยนะครับก็ขอขอบคุณด้วยเช่น
นะ ค่ะ
เดี๋ยว
เดียวกัน
ค่อยๆลงนะ
แล้วก็เจอกันนะครับภายในงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปส่งก่อน
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวคุณต้องอยู่บนเวทีก่อน